สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้มีสูตรบำรุงผิวมาฝากค่ะสำหรับผิวที่แห้งเหี่ยวขาดการบำรุง และทำให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ เรามาเริ่มผสมกันเลยค่ะ ใช้เจลวาสลีน 1 ช้อนนะคะสำหรับวาสลีนหรือปิโตรเลียมเจลทำจากไขธรรมชาติผสมน้ำแร่ ดังนั้นจึงมีความบริสุทธิ์มากค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น และบำรุงผิวที่แห้งกร้าน ด้วยวาสลีนมีความเหนียวหนืดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ oil หรือ baby oil ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ผสมเพื่อที่จะละลายวาสลีนให้อ่อนนุ่มลงค่ะ ใช้ baby oil อยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ คนผสมให้ได้เนื้อประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่เจลว่านหางจระเข้ค่ะสำหรับเจลว่านหางจระเข้จะช่วยเติมน้ำให้กับผิว ให้ผิวมีความนุ่มชุ่มชื้น และสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ โดยเฉพาะผิวมัน เพราะเจลว่านหางจระเข้จะช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วยค่ะ และยังช่วยสมานผิว ลดรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำอีกด้วยนะคะ คนผสมว่านหางจระเข้กับวาสลีนให้เข้ากันก่อนนะคะ พอได้เนื้อเนียนฟูเข้ากันแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่มะขามค่ะ และมะขามที่ใช้จะเป็นผงมะขามนะคะ ซึ่งหาซื้อได้ในเซเว่นค่ะ ใส่ผงมะขามลงไปครึ่งช้อนค่ะสำหรับมะขามมี AHA ซึ่งเป็นกรดผลไม้จากธรรมชาติ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะ จะเห็นว่าพอเราใส่มะขามลงไป ความเป็นกรดของมะขามทำให้เนื้อครีมของเราเหลวค่ะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ทานาคาลงไปด้วยค่ะ และสำหรับผงทานาคาที่ใส่ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นเหมือนกันค่ะ ใส่ผงทานาคา 2 ช้อนนะคะสำหรับทานาคาจะช่วยต่อต้านความเสื่อมของเซลล์ผิว ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและป้องกันการเกิดสิวด้วยค่ะ และยังช่วยลดผดผื่นคัน ช่วยลดฝ้ากระและจุดด่างดำ และยังช่วยป้องกันการถูกทำร้ายจากแสงแดดอีกด้วยนะคะ คนผสมให้ได้เนื้อเนียนสวยๆแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปพอกกันได้เลยค่ะ สำหรับการใช้ก็สามารถใช้พอกหน้าและลำคอ ทาพอกไว้ 20 นาทีแล้วล้างออกนะคะ และระหว่างที่ทาให้นวดคลึงเบาๆเพื่อกระตุ้นให้เซลล์ที่ตายแล้วหลุดลอกออกมาค่ะ สูตรนี้ก็สามารถใช้ได้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ สำหรับวิธีเก็บรักษาเมื่อใช้เหลือก็ให้เก็บใส่ในตู้เย็นไว้นะคะ ใช้ได้อีก 2-3 ครั้งเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำใช้ดูนะคะ ส่วนผสมหาได้ง่ายๆค่ะ สูตรนี้ก็เหมาะสำหรับผิวที่มีความแห้งกร้าน ขาดการบำรุงกระดำกระด่าง ผิวเรียบไม่เสมอกัน ลองไปทำดูนะคะ ทำต่อเนื่อง 7 วันก็เห็นผลแล้วค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องMadamJaneด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขกับความสวยความงามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ